อีกเพลงหนึ่งก็ยังเป็นเพลงสากลอีกนะคะ เดี๋ยวทักทายกันก่อนให้ทุกคนตื่นจากภวังค์กันก่อนนะคะเพราะว่าได้ยินเสียงแฟนคลับพี่นัทตรงนี้นะคะก็เป็นเพลงรักล้วนๆเลยนะคะวันนี้ที่ฝ้ายนำมาฝากทุกๆคนนะคะ หวังว่าจะเข้ากับบรรยากาศในงานวันนี้นะคะ Rain of Love นะคะ <laughs> เสียดายค่ะไม่มีเพลงแดนซ์มาให้ทุกคนได้เต้นกันแหม มีขาแดนอยู่ตรงนี้หันไปเจอตายแล้วอุตส่าห์เตรียมมาเต็มที่เลยใช่ไหมคะเอาเป็นเพลงต่อไปช่วยไปโยกกันแล้วกันนะคะมันหนึบๆนิดๆหน่อยๆนะคะ มาฟังเพลงต่อไปเลยค่ะเป็นเพลงสากลอีกเพลงหนึ่งที่เพราะมาก A few stolen moments is all that we share. You got your family and then is you there. Though I try to resist being last on your list, but no other man's gonna do. So I'm saving all my love for you. It's not very easy living all alone. My friends try and tell me find a man of my own, but each time I try, I just break down and cry. 'Cause I rather be home feeling blue. So I'm saving all my love for you. You used to tell me we run away together. Love gives you the right to be free. You said be patient, just wait a little longer. But that just ain't old feather. I go to get ready, just a few minutes more. Gonna get that no feeling when you walk through that door. 'Cause the night is the night for feeling alright. We'll be making love the whole night The room, so I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love. เดี๋ยวมาสนุกกันอีกแป๊บหนึ่งนะคะ No other woman is gonna love you more. 'Cause tonight is the night. Alright, we'll be making love the whole night through. So I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love. And yes, I'm saving all my love for you. For you. จบข่าวค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณมากค่ะพี่ ไม่เป็นไรค่ะ พอดีว่านักดนตรีกับนักร้องเพิ่งเจอกันเมื่อกี้นะคะ อาจจะมีข้อผิดพลาดได้บ้างค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ยังมีเสียงพี่นัทมาให้ทุกๆคนฟังต่อหวังว่าทุกคนคงรออยู่เลยใช่ไหมคะ ตอนนี้พี่นัทก็คงจะพร้อมแล้ว ขอเสียงให้พี่นัทหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห สุดยอดเลย อ้าวพี่นัทมาแล้ว
สวัสดีครับอ่ะก่อน Fai จะไปขอเสียงดังๆให้ Fai อีกทีนึงครับ เป็นไงร้องเพราะไหม เพราะมากนะครับ อย่าลืมไปดูแม่นาค The Musical เปิดแสดงแล้วอาทิตย์หน้านี้นะครับ